ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้จักรกฤษณ์ ชาแนล พามาเบิง ระบบน้ำวนครับนี่ครับ นี่เป็นไดโวครับ ไดโวเกาหลีครับยี่ห้อเดวู อ่าเสียงเงียบกริบเลยครับ นะครับซื้อมาใส่ อันนี้น้ำที่ปล่อยเป็นน้ำประปานะครับน้ำประปาปล่อยลงไปเติม เพื่อสูบน้ำเข้าบ่อนะครับเนาะ สูบน้ำเข้าบ่อนี่ครับ อ่านี่เป็นวาล์วปรับนะครับ ปรับแรงดันน้ำให้ปล่อยค่อยปล่อยแห้งนี่ครับน้ำก็จะพุ่งประมาณนี้ครับ นะครับ อ่าเป็นการเติมน้ำหรือถ่ายน้ำอัตโนมัตินะครับน้ำน้ำล้นก็จะมีหูไหลออกนะครับมีหูไหลออก หูไหลออกมัน อยู่แถวนั้นครับ พอน้ำล้นมันก็จะไหลออกครับ ตรงบ่อแรกที่เป็นบ่อ หอยเชอรี่พันธุ์สีทองครับ อ่า ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ครับ นี่ครับยังเป็นเด็กน้อยครับพันธุ์สีทอง ย่าไปพุ่นครับขึ้นไปพุ่นก็เป็น พ่อแม่พันธุ์สีทองแล้วก็พ่อแม่พันธุ์สีดำครับ ย่าขึ้นไปพุ่น ครับเป็นระบบน้ำวนนะครับเฮ็ดง่ายๆนะครับนะเจาะเอา ถ้าอยากให้หู้น้อยก็เจาะหู้น้อยๆครับอยากให้หู้ใหญ่ก็หู้ใหญ่อยากให้ไหลแห้งก็ เปิดว่าแรงดันครับ เร่งวาล์วขึ้นอันนี้เปิดบ่แห้งนะครับเนาะเปิดหน่อยนึง น้ำก็ เติมลงครับถ้าฝนตกก็ดีไปอย่างครับน้ำจะเติมในบ่ออัตโนมัติ อันนี้พ่อฟ้าฝนบ่ตกครับ แดดเปรี้ยงๆสิเนาะ ก็ต้องเติมน้ำเองครับ เติมน้ำเองครับบ้านอยู่ ไกลแหล่งน้ำครับอยู่ไกลแหล่งน้ำอยู่ข้างโคกข้างโน้นในป่าเนาะครับเป็นป่าครับ อ่าเป็นป่าธรรมชาติ ผมเกิดมาผมก็เห็นเลยนะครับป่านี่ ต้นกุงครับใบตองกุง อันนี้เป็นบ่อผายางนะครับ บ่อผายางที่ขุดดินลงแล้วก็เอาผายางปูครับผายางปูแล้วก็พับ พับเอาดินทับไว้นะครับ แล้วก็พื้อออกมาครับดินทับชายไว้ เฮ็ดเป็นบ่อ น้ำไหลกลับครับบ่อพักน้ำเนาะ ครับเนี่ยก็มีหอยนะครับหอยหลายนะครับบ่แม่นหน่อยนะครับนี่ฮะ มีทั้งไข่มีทั้งโตมีทั้งแม่มีทั้งลูกนะครับ มีทั้งเขียดทั้งกบครับสารพัด พอกบจะออกมาจากป่านี่ก็มีครับเขียดกดออกมาจากป่านี่หลายครับ นี่ครับ นี่เชอรี่สีดำครับอันนั้นเป็นท่ออ่าท่อน้ำล้นครับเนี่ย ถึงเวลาเขาจะปิดเขาจะตัดเองครับ ไดโวเขาจะตัดครับตัดน้ำก็จะพักเนาะ ไดโวจะตัดครับตัดแล้วครับนี่ พอไดโวตัดก็ น้ำก็จะบ่ไหลครับนี่ จะค่อยๆลงค่อยลงก็หยุดไปอีกสักพักหนึ่งเขาก็ทำงานใหม่ครับ กรณีที่ตัดนะครับ อ่า เขาจะทำงานเป็นเวลาของเขากับ น้ำลดลงจาก ไดโวนะครับนะ อันนี้จะ อาจจะเป็นเวลาตัดเขาครับ ระยะเวลาที่เขาตัดเขาตั้งตัดอัตโนมัติครับผม ที่ตั้งไว้มันตัดนี่ผมก็บ่รู้คือกันเพราะว่า ใส่มาซื้อมาเป็นหนังสือเลยครับใส่ดีครับเสียงดี อ่าพันกว่าบาทครับ พันกว่าบาทเสียงเงียบครับเสียงเงียบ แทบจะบ่ได้ยินนะครับเนาะเป็นไดโว ของเกาหลีครับยี่ห้อแดวูครับยี่ห้อที่มี เห็นในรถยนต์ครับ รถยนต์รถเมล์แล่นในกรุงเทพแดวูก็มีครับ นะครับ เดี๋ยวเห็นโลโก้อยู่ข้างครับบ่ได้โฆษณาให้ครับแต่ของเขาใส่ดีดีครับ ใส่ดีเชือกเขาก็แถมมานำครับ ประมาณพันสามร้อยกว่าบาทครับ ประมาณนี้ครับตอนซื้อเนาะ อ่า นี่พยางนะครับนะพยางนี่ เป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับพยางดำซึ่งนี่ครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ก็ถือว่าหนานะครับนะผมไปเบิ่งบ่อเพิ่นนี่ จะประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ครับ ตัวนี้ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ก็ถือว่าหนาใช้ได้นะครับหนา ความทนทานก็จีเนียนอยู่ ตอนซื้อลูกว่าซื้อ เท่าไหร่เนาะ สามพันกว่าบาทนะครับม้วนหนึ่งโทรศัพท์ตัดนะครับวิดีโอตัด คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเดี๋ยวสิปิดท้ายให้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อ่าปิดคลิปที่บอกบนะครับเนาะเดี๋ยวมันก็ตัดเองอีกครับ นี่ครับ อ่ายืนน้ำกันนี่แหละครับนี่นี่ อ่านี่บ่อพยางครับนี่บ่อคอนกรีตเนาะ บ่อคอนกรีตก็มี ปลานิ่นผึ่งลงนะครับแล้วก็หอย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 ครับ มานี่ก็หอยกับกบครับนี่หอยกบปู ผสมลงเลยครับ นี่ครับ นี่ตายตัวนึงบ่รู้ว่า สงสัย